ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษได้แนะนำผ่านทางรายการบุญไม่จำกัด ขอให้ทางรายการเข้าไปช่วยเหลือเด็กหญิงอังคณาใหญ่ยิ่ง หรือน้องอิง อายุ สิบสาม ปี ซึ่งน้องพิการทางสติปัญญาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ที่น้องต้องเป็นแบบนี้ เพราะแรกเกิดน้องมีน้ำตาลในเลือดต่ำ ทางโรงพยาบาลจึงเติมน้ำตาลให้กับน้อง แต่ด้วยน้ำตาลมีผลข้างเคียง ทำให้น้องเป็นโรคเบาหวาน และทำให้มีอาการเกร็งชักตลอดเวลา
ได้เจอน้องอังคณาตั้งแต่แรกเนี่ยคุณแม่อุ้มไป ซึ่งมีความรุนแรงในเรื่องของมีความพิการซ้อนทั้งเรื่องของร่างกายด้วยเรื่องของสติปัญญา ไม่ตอบสนองไม่รับรู้ไม่ ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองอะไรได้เลย
พ่อของน้องอิงหย่ากับแม่ไปกว่า สิบ ปีแล้ว ทำให้แม่ต้องดูแลน้องอิงเพียงลำพัง จนเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ได้นายวิโรจน์โอชารสมาช่วยแบ่งเบาภาระในการเลี้ยงดูน้องอิง ทำให้แม่น้องอิงออกไปทำงานได้ ตอนนี้รับจ้างนวดแผนไทยที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดวนใหญ่ ส่วนนายวิโรจน์มีอาชีพรับจ้างทั่วไป ด้วยความที่ชอบงานช่างจึงประดิษฐ์รถเข็นให้น้องอิงไว้ใช้งาน และยังประยุกต์เครื่องมือกายภาพบำบัดจากวัสดุเหลือใช้มาสร้างเป็นเครื่องช่วยเดินให้กับน้องอีกด้วย
ก็พอดีลูกมาไข้ ไข้แล้วเขาร้องเขาโกงอะไรเงี้ยเขานอนไม่ได้ก็ต้องพาเปลี่ยนเปลี่ยนผัดกันอุ้มก็มานั่งคุยกันว่าเออน่าจะหารถเข็นให้ลูกสักคันนะอะไรเงี้ยผมก็เลยเออคิดว่าน่าจะทำดู
โดยความหวังที่อยากจะให้น้องอิงสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จึงพยายามพาน้องไปที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ แต่การไปแต่ละครั้งก็ลำบากในค่าใช้จ่ายในการเดินทาง จึงวอนขอความเมตตาจากผู้ใจบุญ ช่วยสงเคราะห์น้องอิง เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และค่ารักษาพยาบาลในยามที่น้องเจ็บป่วยด้วย
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่ใจบุญทุกท่านให้ความอุปการะและก็ช่วยเหลือครอบครัวนี้ เพราะท่านครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ได้โอกาสนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้มากนะครับ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนสนับสนุนจำนวน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกับผู้บริหารร่วมบริจาค ห้าพัน บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมมอบอีก สามพัน บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับน้องอิงและครอบครัวต่อไป